เพราะฉะนั้นบางทีเราถือเงินไปนู่นนี่นั่นหรือว่าทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินตัวเราต่างหากที่ไม่มั่นคงแต่
อืม ครับ อืม
แบงก์นั้นมั่นคง
อืม
ก็เลยได้เข้ากลับมามอง เครือข่ายอีก
อืมก็เลยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
กลับเข้ามาเครือข่ายอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนนั้นกลับเข้ามาเครือข่ายอีกก็เราจะต้องมีรูปแบบมี system มีระบบ
อืมครับ อืม
พอเราเรียนระบบปั๊บเราเข้าใจเราทำได้เราถ่ายทอดได้
ครับ ฮะ
แต่สิ่งหนึ่ง นิสัยคนไทย
ครับผม
เราไปเปลี่ยนแปลงเขาปั๊บเนี่ยก็นิสัยคนไทยคือตามใจฉันแต่เรามีกรอบมีระบบมี
อืม
system
อืม
ทำตามกรอบตามระบบแบบนี้เขาก็ไม่เคยชอบกัน
ครับ อืม
เลยทำให้ธุรกิจก็ไปไม่ได้อีก
อืม
ไปไม่ได้อีกก็เลยอ่ะก็ พอละ
พอละ
เข็ด
เข็ดเราก็หยุดตรงนั้น
หยุดอีก
คือคิดว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำเป็นธุรกิจที่แบบว่ามันน่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จากที่เราผกผันชีวิตมาต่างๆนานาโดยมีจุดมุ่งหมายเป้าเดียวเลยก็คือความสบายในชีวิตแล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งที่พระอรหันต์ที่บ้านก็คือคุณแม่ได้สบาย
ครับ
มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมันก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ได้ไปทำบริษัทขายตรงต่อ
อ่า
หลังจากที่มันหยุดไปแล้ว
ครับต่อ ครับผม
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างฮะอันนั้น
หยุดไปแล้ว ก็คิดอีกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรอีกเพราะอายุก็เริ่มเยอะแล้ว
เออ ครับ
จุดนั้นเอง
อืม
แล้วเราก็ได้หันกลับมาขายตรงอีกเหมือนเดิมเมื่อก่อนก็ไปทำอีกบริษัทหนึ่ง
อืม อืม
ก็ได้ตำแหน่งสูงสุด
ครับผม
แล้วก็มีวันหนึ่ง
อืม
อาจารย์ทองเพชรท่านโทรหาก็คุยกันตอนนี้พักอยู่ที่พหลโยธินซอย25นะตรงข้ามกับตึกช้างนั่นแหละ
อืม ครับ ครับผม
อาจารย์ทองเพชรก็ไปนั่งคุยเรื่องราวของเจริญโอสถ ก็
อืม
นั่งคุยกันก็มาอีกแล้วแผน binary
เออมาอีกแล้ว
เหมือนกับบริษัทที่เคยผ่านมา
มันก็เหมือนกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เลยแผนเดียวกัน
แผนเดียวกัน
เราก็เลยเขาเรียกว่าลักษณะเหมือนอ่ะไม่เป็นไรในฐานะผู้ใหญ่
ครับครับ
เราก็ตัดสินใจว่าเอาไม่เป็นไรครับผมก็เอาชื่อให้ไป
ตอนนั้นคือนั่งฟังปั๊บเนี่ยลึกๆเนี่ยทำยังไงจะตอบรับแบบปฏิเสธ
ครับ
ทำยังไงเราก็คือไม่ชอบเรื่องแผนการตลาดละไอ้
อืม อืม
ธุรกิจขายตรงปัจจุบันที่ทำอยู่เป็นแผน static
ครับ
ก็น่าจะไปได้ดีเพราะว่าเข็ดหลาบไปเรื่องแผนการตลาด
อืม
binary
ครับอืม
แล้วตอนนี้พอสักพักหนึ่งท่านก็ไม่กลับท่านก็คุยคุยคุยก็เข้าใจแล้วแต่ลึกๆไม่ทำแต่ก็
อืม อืมไม่ทำ
ด้วยความที่เคารพและศรัทธา
ครับ
เห็นว่าเราจะไม่หักหาน้ำใจก็คือ
อืม
ได้ให้การสนับสนุนและอุดหนุนไป
อ
ตอนนั้นมัน 5,450
ืม อืม
ก็โอเคตัดสินใจสมัครไว้หนึ่งรหัส
ก็ให้ไปสนับสนุนกันไปโดยที่เราก็ยังคงทำงานธุรกิจขายตรงอีกบริษัทหนึ่งของเราอยู่
ให้ไปใช่ใช่ อีกบริษัทเราอยู่
อืม
เราก็ทำบริษัทขายตรงของเราอยู่เราก็เพ่งเล็งว่าบริษัทที่มีแผนการตลาดแบบนี้
อืม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะ overpay
อืม
เอ๊ะเป็นขายตรงแผงลอยหรือเปล่า
ก็คือภาษาชาวบ้านก็คือเดี๋ยวก็คงเจ๊ง
เดี๋ยวคงเจ๊ง
อืม
เพราะว่าเคยเจ๊งมาแล้ว
อืม
บริษัทที่เคยทำมาเจ๊งมาแล้ว
ก็ไอรูปแบบแบบนี้แหละเดี๋ยวมันคงเจ๊งมาแล้วอะไรมาแล้วแต่ว่ากรณีนั้นเองนะฮะก็เคยเรียกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่พี่มงคลกิจเนี่ยหรือว่าคุณมงคลกิจได้ตัดสินใจในการที่จะสนับสนุนผู้ใหญ่ไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ในความคิดของพี่มงคลกิจ
แบบนี้แหละ ใช่ใช่ ครับ
มาตลอดเวลาในชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนั่นก็คือการที่มองว่าข้างหน้าเรากำลังจะทำอะไรเรากำลังจะเดินไปไหนที่สำคัญเป็นคนที่สังเกตแล้วสังเกตว่าบุคคลที่มาชวนให้ร่วมงานกับทางเจริญโอสถ แต่ว่าพี่มงกิจได้ส่งแค่ชื่อไปเท่านั้น ทำไมเขาถึงมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้แหละครับเป็นคนที่มีการดูแล้วว่าต้องศึกษาต้องเข้าใจว่าบริษัทนั้นๆทำอะไรก็เลยได้ศึกษาต่อ 4-5 ปีแต่มาตอนนี้ศึกษาต่อ 4-5 ปี ได้เข้าร่วมใช่ไหมครับ
พอเรามาทำธุรกิจเดิมอยู่ถึงตำแหน่งสูงสุดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราก็หันกลับมาดู ที่สมัครไว้กับอาจารย์เพชร
อืม
ก็มาเห็นความที่คำหนึ่งที่ อาจารย์ธรรมสิทธิ์ไปเชิญมาอีกครั้งหนึ่งก็โทรตามตลอด
ครับ อืม
ก็มานั่งคุยกับอาจารย์ธรรมสิทธิ์ที่จริงมาวันนั้นเพื่อจะชวนอาจารย์ธรรมสิทธิ์ไปทำ
อืม
บริษัทที่เราทำอยู่
ครับ
แต่อาจารย์ธรรมสิทธิ์เขานิ่งมากเลย
อืม
ก็มาเจอคำหนึ่งของอาจารย์ธรรมสิทธิ์บอกว่าที่ผ่านมาน่ะ
อืม
เป็นบริษัทแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่
ครับ
เจริญสดเนี่ยเรา
อืม
ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเองเราควบคุมต้นทุนการผลิตได้โอ้เราก็
อืม อืม
เห็นความแตกต่างแล้ว
อืม
ข้อหนึ่งเราเลยหันกลับมาศึกษาโอ้ที่มันไม่เจ๊ง
อืม อืม
ที่มันไม่ overpay แล้วมันเป็นบริษัทที่ใช่มันเป็นอย่างนี้เหรอที่เขาทำแล้วได้กัน
อืม
30-40 ล้าน
อืม
แล้วอาจารย์สิทธิ์ซื้อบ้าน ซื้อรถ
อืม
แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็เลยนิ่งเงียบกลับไปโอ้ค่อยๆฉุกคิด
อืม
เอาแผนการตลาดมาเขียนแล้วก็มาตี
อืม อืม
โอ้โหถ้ามันมี limit มันซ้อนกันอยู่แบบนี้มันก็ไม่
อืม
overpay มันมีคำตอบครับ
ครับ อืม
แล้วต้นทุนระหว่างซื้อเท่านี้ 610แล้ว PV เท่านี้
ครับ อืม อืม
มันก็จะมีความต่างที่ ผู้ประกอบการเนี่ย
อืม
เขาเหลือไว้สัก 10-20% เนี่ยก็โอเคแล้ว
อืม ครับและสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการที่เราเป็นคนสังเกตจากการที่เราเป็นคนที่ศึกษาอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ธุรกิจของเจริญสดหรือว่า Joy and Coin เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความแตกต่างถูกไหมครับเราจึงลงมือทำเนื่องด้วยในเรื่องของสินค้า
ครับ แตกต่างมากเลยครับ ครับ
และวิธีการทางการตลาด
ครับ
ช่วงที่เราคุยกันก่อนที่จะเข้ารายการพี่
ครับ
มงคลกิจได้บอกว่ามีข้อคิด จากหลวงพ่อองค์หนึ่ง
ครับครับ
เป็นยังไงฮะตอนนั้น
ช่วงนั้นได้ข้อคิดจาก
ครับ
มาทำงานเป็นพนักงานขับรถให้กับเจ้านายพาไปที่วัด
ในช่วงตอนนั้น
อ้อน้อยหลวงพ่อพุทธธรรมอิสระ
ครับ อืม
ก็นั่งอยู่หลวงพ่อท่านก็ชี้แล้วโอ้ คุณเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ยึดมั่นแต่อย่าไปยึดติด
อืม
โอ้ทำให้เราเปลี่ยนเลยจากวันนั้นเมื่อก่อนธุรกิจที่ทำอยู่เข้ากระแสเลือดเลยนะใครมาพูดว่าธุรกิจของเราทำอยู่ไม่ดีไม่ได้พอเราได้จุดเปลี่ยนจากตรงนี้ก็
อืม ครับ อืมไม่ได้เลย ครับ
ใช่เราไปยึดติดมาก เราไม่ได้เปิดวิสัยทัศน์กว้างเลย
อืม อ่าฮะอ๋อ
พอเราได้คำตรงนี้มาก็เราจึงได้เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง
อืม อืม
หลายๆอย่างจากบริษัทหลายๆบริษัท
ครับ ครับ
แต่กว่าจะมาเจอบริษัทที่ใช่
อืม
ก็ผ่านมา 4 5 6 7 บริษัท
โอ้อืม
ขายตรงนะครับ
ครับก็มีล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเวลา
ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด
จนวันนี้
ครับ
สิ่งที่เราได้มาเนี่ยคือความสำเร็จ
ครับ
ถูกไหมครับสิ่งที่เราได้มาจากความพยายามจากความมุ่งมานะจากความตั้งใจ
ครับ ครับ
วันนี้ที่บ้านสบาย
ครับครับ
ตัวพี่เองก็สบายจากการทำธุรกิจกับ
ครับ
joinAndCoin
ครับสิ่งที่ได้จาก joinAndCoin ทุกวันนี้ได้เรียนรู้แล้วได้ความรู้เพิ่มเติมจากการที่เราได้เงินมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ที่บ้านก็สบายแต่สิ่งหนึ่งเราไปซื้อที่ไว้ได้
อืม
6-7 แปลง
อืม
ซึ่งที่ลำลายคลองเป้าเพราะเราเตรียมที่จะ
ครับ
ปลูกบ้านเช่าที่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้
อืม
เพราะว่าผู้ประกอบการ
ครับ
เราคิดตามเท่าทันให้ได้
อืม
ว่าเราจะนำเสนอเอาความรู้จากท่านอะ
อืม
มาประยุกต์แล้วก็นำเสนอต่อยอดอย่างไร
อืม แล้วจากการที่เราเป็นคนศึกษาจนประสบความสำเร็จ
ที่มัน อ่า
จากการที่เราเป็นคนช่างสังเกตจากการที่เราเป็นคนดูต่างๆ
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ อาเซียน
ครับครับใช่
พี่เองก็ไม่ได้หยุดมองว่าเอ๊ะเมื่อมันเข้าสู่อาเซียน
ครับ
ธุรกิจที่เรากำลังจะทำมันจะต้องดำเนินธุรกิจอย่างไรต่อไป
ครับ
มองอย่างนี้ตรงไหนบ้างครับ
ปัจจุบันนะครับวันนี้ก็คือว่า ประตูอาเซียนมันเปิดละ AC
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเซเว่น
ครับ
เป็นของ CP
อืม
ได้ควบรวบ
ครับ
แมคโคร
อืม
มารวมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาใช้เงินมหาศาล
อืม
แต่ท่านดร.สมชายเนี่ยท่านได้ รวมมือกับผู้ซัพพลายเออร์เนี่ยหรือว่าผู้ผลิต
อืม ครับ
รวมแบบ ค้าปลีกเลยค้าส่ง
อืม ครับ
ขายตรง
อืม
มาอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้ามาจุดนี้ปั๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความต่างที่ว่าเราจะเลือกเข้ามาหนึ่งละ
อืม อืม
จะเห็นว่าเราเข้ามาเพื่อที่จะมาเปิดจอยมาร์ทก็ได้
ครับผม
สองเราเข้ามาเพื่อที่จะเอาสินค้าเข้ามาจอยกับเราก็ได้
อืม
ข้อที่3เนี่ยเราเข้ามาเพื่อที่จะ มาช้อปปิ้งซื้อสินค้าแปลงจากรายจ่ายเป็นรายรับได้เป็นเงินกระแสเงินสด
อืมอืม อืม
กลับคืนมาก็ได้
ก็ได้
ข้อที่4เนี่ยถ้าเราคิดว่าจะสร้างเครือข่ายเรามีรายได้เราก็ทำได้เราเลือกทำได้
ครับ อืม
เพราะเราไปนำเสนอว่าเนี่ยให้เขาเลือกทำแบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้
เพราะฉะนั้นมันเป็นอิสระ
อืม
หลายคนเนี่ยถ้าจะให้มาสร้างเครือข่ายอย่างเดียวขาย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 เงี้ยเขาไม่ชอบอะแต่หลายคนเขาเข้ามา
อืม อืม
มาเริ่มลงทุนกับเราแค่410 บาทเนี่ย
ครับผม
เขาสามารถที่จะไปเปิดจอยมาร์ท
อืม
แล้วจอยมาร์ทของเราเนี่ยมีสินค้า พอๆกับเซเว่นเลยเหมือนกันแต่ที่ไหนมีเรามีหมดแต่ที่เซเว่นที่อื่นมีแต่ที่เรามีเนี่ยนอกเหนือจากเซเว่นแมคโครโลตัสปุ๋ยหลายๆเรื่องเราก็มีสินค้าหลากหลายพวกตรงนั้น
อืม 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 ถูกต้อง ใช่แล้วผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจกับ
ครับ
Joy and Coin น่าจะเปลี่ยนชีวิตของพี่มงคลกิจได้ไม่มากก็น้อย
ครับ
และยังคง ดำเนินธุรกิจนี้ต่อไป
ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นอาชีพเลยก็
ครับ
ดำเนิน ธุรกิจนี้น่าจะเป็นธุรกิจที่สุดท้ายแล้วที่เราจะหาให้เพียงพอแล้วก็จะอยู่แบบพอเพียง
อืม ครับผม อยู่แบบพอเพียงและหายเพียงพอแล้วก็อยู่แบบพอเพียง
นั่นคือ ใช่ใช่เพราะว่าเราอนาคตเนี่ยเราจะต้องใช้เงินทำงานหนักแทนเราละ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอยากฝากทุกท่านนะ
อ่ะเชิญเลยครับ
ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเราลงทุนทำงานสัก5ปี
อืม
ใช้ไปด้วย5ปีแต่ถ้ามันเหลือเก็บสัก10หรือ20ปีเนี่ยมันน่าสนใจ
ครับ อืม อืม
มาได้คำตอบจากตรงนี้นะที่เราได้ทำไปแล้วมันมีที่
ครับ อืม
6-7แปลง
ครับ
ได้เงินได้ทอง
อืม
ก็โอเคนะทองมันลงก็รีบซื้อไว้ จุดนี้เองที่เราได้ลงทุนเอาไว้ เพราะฉะนั้น เราเห็นจุดนี้มีความ ที่แตกต่างละที่ทำแล้ว
ครับผม
มีรายได้
อืม
แล้วเอาไปลงทุน
ครับ
จุดนั้นนะทำให้ สิ่งที่อยากจะเชิญชวนนะให้เข้ามาร่วม ในสีเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
จะเข้ามาร่วมเริ่มต้นแค่410 บาท
อืม
เริ่มต้นร่วมก็คือจะเอาจอยน์มาร์ทไปเปิดเป็นที่บ้านของตัวเราหรือว่าจะมาร่วมเพื่อที่จะ
อืม
มาซื้อของแปลงรายจ่ายเป็นรายรับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาร่วมเพื่อที่จะ สร้างเครือข่าย
อืม
หรือนำสินค้าเข้ามาจอย
ครับผม
นะก็ติดต่อ
ติดต่อได้
ผมได้เลยนะครับจุดนี้เอง
อืม นี่แหละ นะครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตพี่มงคลกิจนะฮะก็เรียกว่าอาจจะล้มลุกคลุกคลานอาจจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างแต่สิ่งหนึ่งเลยนั่นก็คือความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วการมองแล้วก็การศึกษาสิ่งที่เรากำลังจะทำให้มันชัดเจนแล้วก็ให้
ครับ
แตกฉานนั่นเองนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จและแน่นอนนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจนั้นเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวเลยนั่นก็คือการทำให้พระอรหันต์ที่บ้านหรือว่าคุณแม่เนี่ยได้มีความสบายในชีวิตนั่นเองนะครับและวันนี้ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เราได้พูดคุยกันในรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตกับพี่มงคลกิจน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้ชีวิตและที่สำคัญเมื่อดูรายการของเราแล้วนะครับอย่าลืมการตัดสินใจอย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่คิด หรืออะไรก็แล้วแต่ตัดสินใจเลยครับว่าคุณจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสบายได้อย่างไรนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับพี่มงคลกิจขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และครับคุณผู้ชมครับเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เรานำมาเสนอกันกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันนะครับและแน่นอนนะสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตได้นะครับทุกๆวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 20:30 นเป็นต้นไปนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณได้ติดตามรายการของเราครับหมดเวลาลงแล้วฮะกับรายการ Just Change นะครับผมก๊อปปี้และก็พี่มงคลกิจรวมถึงทีมงานรายการทุกคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจะเจอกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าวันนี้เราสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ดีใจครับที่ได้ทำงานร่วมกับ
อืม
joinAndCoin แล้วได้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ อืม
ได้ซื้อที่ไว้7แปลงแล้วก็มีบ้าน
อืม ครับ
เตรียมจะปลูกบ้านเช่าแล้วก็มีรถ
อา ครับ
เราตั้งใจแล้วว่าเราจะหาเพียงพอเพื่อจะให้เงินมาทำงานหนักแทนเรา
อืม
กลับไปบ้านเนี่ย
อืม
ก็โอเคนะอบอุ่น
อบอุ่น
แล้วก็เหมือนกับสบายขึ้นเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เขาเห็นนะ
ก็สบายขึ้น อืม ครับ
ว่าเราทำได้
ได้จริงๆอืม
แล้วสิ่งเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างเราก็ได้ช่วยทั้งญาติได้ช่วยหลายๆคน
ครับ อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจ
ครับผม